ค่ะวันนี้ทีมงานฟ้ารุ่งคอลเลคชั่นนะคะ จะมาส่งมอบงานห้องพัก สิบห้า ห้องนะคะ ที่เราทำทั้งงาน ฟิสอิน และ บิ้วอิน นะคะ ของทีมงานฟ้ารุ่งนะคะ เรารับทำงานอยู่ที่เวียงป่าเป้า สิบห้า ห้องมี สอง ชั้นนะคะพามาชมผลงานได้นะคะ ผลงานของฟ้ารุ่งเรานะคะ มาดูผลงานได้นะคะ อันนี้เราจะมีสินค้าของเรานะคะ ที่เรามาติดตั้งให้ลูกค้าอยู่ค่ะมีสามชิ้นนะคะ จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านในของตู้เสื้อผ้านะคะนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะมีลิ้นชักนะคะ มีลิ้นชักนะคะ จะมีสามลิ้นชักนะคะสำหรับด้านนี้ก็จะเป็น ที่วางทีวีหรือแผงทีวีนะคะ แต่สามารถปรับเปลี่ยนเอามาเป็นที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ คือซื้อซื้อกระจกมาใส่ปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้า ไม่ชอบที่จะวางทีวีนะคะ จะติดอีกด้านใดด้านหนึ่งได้นะคะ ของห้องนะคะ แต่อันนี้มันเป็นสินค้าออเดอร์ของลูกค้าสั่งมานะคะ เราก็ทำตามแบบของลูกค้าค่ะ แล้วก็สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ อันนี้ทั้งสีทั้งแบบเราออกแบบให้ลูกค้าค่ะนะคะ อันนี้ก็จะมีเตียงหกฟุตนะคะหกฟุตของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้หัวเตียงหรือตู้ข้างเตียงนะคะนะคะ เราทำตามแบบของลูกค้านะคะ เราทำทั้งเตียงห้าฟุต แล้วก็ สามจุดห้า ฟุตนะคะ วันนี้เราจะส่งมอบงานให้ลูกค้า สิบห้า ห้องนะคะ เราใช้เวลาในการผลิตเพียง เจ็ด วัน แล้วก็ส่งมอบงานในการติดตั้ง สอง วันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทีมงานฟ้ารุ่งคอลเลคชั่นนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ทุกนะคะ ทางทีมงานฟ้ารุ่งก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาสั่งออเดอร์ของทีมงานฟ้ารุ่งค่ะ ของจากฟ้ารุ่งเอามามอบให้ลูกค้านะคะที่เขาสั่งออเดอร์ของเรานะคะ จากเวียงป่าเป้านะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการของฟ้ารุ่งคอลเลคชั่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ